ไปนะ
อาจารย์ครับตาม
มันจะมีปืนหนึ่งอีกปืนหนึ่งเป็นปืนสนับสนุน
ตาม
ปืนกลเข้าในอาคารในบ้านหมดเลยมีปืนกลมีเอ็มหนึ่งสามแล้วก็มีปืนเล็ก
ได้ ได้ดูในเอกสารแนะนำนะ เนี่ยดูในเอกสารแนะนำ
อาจารย์ครับตามที่หมายมีอยู่สามแห่งครับตอนนี้ครับสามแห่งได้ทำไปทุก ทุกหลังเลยไหมครับ
ถ้าเป็น
มีสามหลังครับ
เดี๋ยว ถ้าเป็น ตัวที่ จัดการฝึกเขาก็จะทำสามหลัง
ครับ
แต่จะมีหลังหนึ่งที่มันเด่น
แล้วอีกสองหลังต้องเข้าไหมครับแต่
อีกสองหลังคือการพิสูจน์ทราบตอนที่เราไปหาข่าว สืบสภาพเสร็จนะเราก็มาออกคำสั่ง ปรับแผน นะไม่ใช่ว่าเราจะไปเข้าหมดทั้งสามหลัง นะเข้าเฉพาะหลังที่เราสืบสภาพ นะซึ่งมันจะมีเด่นอยู่แล้วหนึ่งกล้องวงจรปิดสองมียามสามมีข้าศึก นะ ที่เราต้อง ปฏิบัติ อ่า ยาเสพติดกับระเบิดเราไม่ขนมาหรอก อ่า ทำลายทิ้งอย่างเดียว ขนมามันก็เป็น
แสดงว่าเข้าหนึ่งหลังใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เข้าหลังเดียวครับ อ่า
ขออนุญาตทราบคนที่เข้าสีนายเมื่อกี้นะครับมามีเบอร์มีปืนกลมีเอ็มสองสาม
มี หัวหน้าชุด
หัวหน้าชุดหนึ่ง
ปืนกล
หัวหน้า
เอ็มสองสามและพลปืนเล็ก
หัวหน้าชุดอยู่ด้านนอกครับเมื่อกี้รองเข้าครับ
โจมตีไง
อ๋อหัวหน้าส่วนโจมตี
หัวหน้าส่วนโจมตี
ครับ
อ่า
หัวหน้าส่วน
โจมตีหนึ่ง
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ
กลเอ็มสองสามปืนเล็ก
เป้าหมายนี่มีอันเดียวที่ชัดเจนหรือว่ามีสามอันให้เลือก
เป้าหมายจากเราตรวจสืบสภาพมาแล้วมันก็มีเป้าหมายชัดเจนอันเดียว
ไม่ ก็นี่ก็เลยสงสัยเหมือน
นะ
ครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
อย่าพึ่ง รองน่ะก็ถือเป็นพลปืนเล็ก เรามี หัวหน้าส่วนโจมตีอยู่แล้ว
ครับก็
นะ
ก็เลยก็ก็งงว่าปืนปืนกลเข้า
ก็เอาคนไปใช้เฉยๆ
อ๋อ
รองก็เป็นพลปืนเล็กนั่นแหละ สมมุตินะ
เอาครับสมมตินั่นนะครับผมว่ามาถามอาจารย์ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้คือการแสดงให้ดูใช่ไหมครับแต่ตำแหน่งยังไม่ใช่เอาตามนั้น
อ่า อ่า อ่า
อ๋อโอเคครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ คือเราสืบสภาพสภาพในหมู่บ้านเนะครับ
<laughs> ผมก็งง
แต่ว่ามันมีเป้าหมายเดียวเราตกลงมูใจว่าชัดเจนละถึงจะเข้า
ชัดเจนนั่นแหละ
นั่นแสดงว่าต้องมีเป้าหมายเดียว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ฟัง ผลผลิตนะครับ ผลผลิตที่เราจะนำไปให้กับกรรมการดูนะ หนึ่ง นะครับ ตารางการใช้เวลา
อ๋อ
สอง แผ่นภาพสเก็ต เป้าหมาย
อ๋อเป้าหมาย
สาม นะครับคำสั่งยุทธการที่เราออกให้กับหน่วย สี่ ภาพถ่ายที่ กรรมการจะต้องถ่ายรูป แล้วมาตรวจสอบประเมินผลว่า หน่วยนี้มีความเข้าใจเพียงใดในการปฏิบัติต่อภารกิจนี้นี้ ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ทำเลยตารางการใช้เวลา สอง แผ่นภาพสเก็ต วาดใส่ฝ่ามือมา ก็ได้ฝ่ามือกลับไป นะ
สามอะไรนะครับ
สามคำสั่งยุทธการ สี่ภาพถ่ายที่กรรมการเขาถ่าย แล้วเอามาประชันดูว่าจากชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สิบเนี่ย มีความละเอียดอ่อนขนาดไหน มีความเข้าใจขนาดไหน ได้ผลผลิตขนาดไหน
ตารางเวลา
นะครับ
ภาพสเก็ตคำสั่งยุทธการ
มันอยู่ในระเบียบการนำหน่วยทั้งหมดเลย ถ้า คุณไม่ทำ คุณก็คะแนนความลึก คะแนนความเอาใจใส่คะแนน ผลการปฏิบัติงานก็จะไม่ได้
ทำมานี่มาเลย
นะครับ
ตารางการใช้เวลาทำมาเลย
ถ้าคุณไม่ ไม่มี ตารางการใช้เวลาไม่มีการ ภาพสเก็ต ที่ชัดเจน เพราะเราเป็นชุดเล็ก แยกออกไปปฏิบัติ
ทำมาเลยแล้วเคลือบ
ต่อที่หมาย
เคลือบแล้วก็
แม่นบ่ผู้หมวด
เหมือนเดิมครับ
อ่าเหมือนเดิม
เข้าสแต็กนี่ ส่วนหนึ่งที่สองต้องไปบล็อกอยู่ด้านหลังครับ
ก็ไป cover ที่หมายไงครับ ที่หมาย มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก หลังหนึ่งประมาณ สามเมตรคูณสี่หรือสามคูณหกเอาผ้าสแลนล้อม นะใน